Suzuki GSX-R หนึ่งร้อยห้าสิบ 2025 คือรถสปอร์ตขนาดเล็กที่ถูกพัฒนาให้มีความลงตัวมากยิ่งขึ้นทั้งในเรื่องของดีไซน์ ความแรงเทคโนโลยีและความสะดวกสบายในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นนักขี่มือใหม่ที่ต้องการสัมผัสกับโลกของรถสปอร์ต หรือผู้มีประสบการณ์ที่ต้องการรถที่สนุกและประหยัดพลังงาน GSX-R หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี ด้วยการออกแบบที่ยึดตาม ดี เอ็น เอ ของรถตระกูล GSX-R ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ได้รับการยอมรับจากสนามแข่งระดับโลกซูซูกิได้ผสมผสานความล้ำสมัยเข้ากับความเป็นต้นฉบับไว้อย่างกลมกลืน และในเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ GSX-R หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ได้ผ่านการอัปเกรดในหลายจุดเพื่อให้เหมาะสมกับยุคสมัยและการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Suzuki GSX-R หนึ่งร้อยห้าสิบ 2025 มาพร้อมกับการออกแบบที่ดูโฉบเฉี่ยว มีมิติที่เฉียบคมในทุกมุมมองตั้งแต่แฟริงหน้าที่เน้นความแอโรไดนามิก ไฟหน้าแบบเลดทรงแหลมที่ให้ความรู้สึกดุดันพร้อมระบบไฟ ดี อาร์ แอล แบบใหม่ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและการมองเห็นทั้งกลางวันและกลางคืน ส่วนด้านข้างถูกตกแต่งด้วยเส้นสายที่แสดงถึงความเร็วและความสปอร์ตได้อย่างชัดเจน ลายกราฟิกที่ทันสมัยและตัวถังที่มีความกลมกลืนกับชิ้นส่วนต่างๆทำให้มอเตอร์ไซค์รุ่นนี้มีความเป็นเอกลักษณ์ ด้านท้ายของตัวรถได้รับการออกแบบให้กระชับ มีความเพรียวบางเสริมด้วยไฟท้ายเลดที่มีดีไซน์เฉียบคมสวิงอาร์มและท่อไอเสียก็ได้รับการดีไซน์ให้มีความแข็งแรงพร้อมบ่งบอกถึงสมรรถนะภายใน ขุมพลังของ Suzuki GSX-R หนึ่งร้อยห้าสิบ 2025 ใช้เครื่องยนต์แบบ หนึ่ง สูบ บี โอ เอช ซี สี่ วาล์วขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสาม ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดประมาณ สิบเก้าจุดสอง แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สิบสี่ นิวตันเมตรที่ เก้าพัน รอบต่อนาทีส่งกำลังผ่านเกียร์ หก สปีดที่มีการเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและแม่นยำ ตัวเครื่องยนต์ได้รับการจูนใหม่ให้มีการตอบสนองที่ดีขึ้นในรอบต้นถึงกลางและยังคงความเร็วปลายที่น่าประทับใจ ความโดดเด่นของเครื่องยนต์ GSX-R หนึ่งร้อยห้าสิบ คือการที่มันสามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาสั้นเมื่อเทียบกับรถในคลาสเดียวกัน อีกทั้งยังให้ความประหยัดเชื้อเพลิงที่ดีเยี่ยม โดยสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้สูงถึง สี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรในสภาวะการใช้งานจริง ระบบกันสะเทือนของ GSX-R หนึ่งร้อยห้าสิบ 2025 ใช้โช้คอัพหน้าแบบเทเลสโคปิกขนาดใหญ่ที่ให้ความมั่นคงและการซับแรงสั่นสะเทือนได้ดี โช้คหลังแบบโมโนช็อคช่วยเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่บนถนนที่มีความขรุขระ ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกทั้งหน้าและหลังพร้อมคาลิเปอร์ที่มีประสิทธิภาพในการหยุดรถ ระบบ เอ บี เอส แบบ Single Channel ถูกติดตั้งในเวอร์ชั่นใหม่เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ในสถานการณ์ฉุกเฉิน เฟรมของตัวรถถูกออกแบบให้มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงโดยใช้เทคโนโลยีจากสนามแข่ง การกระจายน้ำหนักเป็นไปอย่างสมดุลทำให้การควบคุมทำได้ง่ายแม้ในความเร็วสูง ความสูงเบาะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งเหมาะกับผู้ขี่ชาวเอเชียและสามารถควบคุมได้ง่ายแม้ในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น ถังน้ำมันมีขนาดประมาณ สิบเอ็ด ลิตรเพียงพอสำหรับการเดินทางในระยะไกลและใช้งานในชีวิตประจำวัน อีกหนึ่งจุดเด่นของ GSX-R หนึ่งห้าศูนย์ สองศูนย์สองห้า คือระบบ Smart Key ที่เพิ่มความสะดวกในการสตาร์ทรถโดยไม่ต้องใช้กุญแจ และยังมีระบบ Immobilizer ที่ช่วยป้องกันการโจรกรรมหน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ Full Digital แอล ซี ดี ที่แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็ว รอบเครื่องยนต์เกียร์ที่ใช้งานอุณหภูมิเครื่องยนต์และอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันแจ้งเตือนการบำรุงรักษาและไฟบอกตำแหน่งเกียร์ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกในการขับขี่อย่างมากในเมืองและการใช้งานบนถนนสายหลัก ในด้านการขับขี่จริง GSX-R หนึ่งห้าศูนย์ สองศูนย์สองห้า มอบประสบการณ์ที่เหนือความคาดหมาย การเร่งแซงทำได้อย่างฉับไวระบบคลัตช์ตอบสนองได้ดีเยี่ยมการควบคุมรถในโค้งมีความมั่นใจและนิ่งแม้ในความเร็วสูง น้ำหนักของตัวรถที่เบาทำให้สามารถพลิกเลี้ยวได้อย่างคล่องตัวและเหมาะกับการขับขี่ในเมืองที่มีการหยุดและออกตัวบ่อยครั้งแม้จะเป็นรถสปอร์ตแต่การนั่งขี่ในระยะไกลยังคงให้ความสบายพอสมควร เบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้ลดแรงกระแทกและรองรับสรีระได้ดีขึ้น ในด้านความคุ้มค่า GSX-R หนึ่งร้อยห้าสิบ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในกลุ่มรถสปอร์ต หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี เมื่อเทียบกับคู่แข่งที่มีระดับราคาที่ใกล้เคียงกัน GSX-R หนึ่งร้อยห้าสิบ มีจุดเด่นในเรื่องของกำลังเครื่องยนต์ การดีไซน์ที่โดดเด่นอุปกรณ์มาตรฐานที่ครบครันรวมถึงเทคโนโลยีต่างๆที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานราคาจำหน่ายที่คาดการณ์ในประเทศไทยสำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า จะอยู่ในช่วงประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งแสนห้าพัน บาท ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและสีพิเศษที่มีให้เลือก สีของ GSX-R หนึ่งห้าศูนย์ สองศูนย์สองห้า มีให้เลือกหลากหลายมากขึ้นเพื่อดึงดูดกลุ่มเป้าหมายวัยรุ่นและคนรุ่นใหม่ สีที่เป็นที่นิยมได้แก่น้ำเงินดำแดงดำและสีขาวมุกที่ดูทันสมัยและสะดุดตาซูซูกิยังได้ใส่ใจกับงานพ่นสีและการเคลือบผิวเพื่อให้ดูเงางามและทนทานต่อการใช้งานในระยะยาวนอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์เสริมที่สามารถสั่งเพิ่มได้ เช่นการ์ดแฮนด์ปลายท่อแต่ง crash bar และกล่องท้ายที่ออกแบบมาให้เข้ากับสไตล์ของตัวรถอย่างลงตัว ในด้านการบำรุงรักษา GSX-R หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นรถที่ดูแลรักษาง่ายศูนย์บริการของซูซูกิมีครอบคลุมทั่วประเทศค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและอะไหล่สิ้นเปลืองอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ง่าย มีคู่มือการใช้งานที่ละเอียดและการบริการหลังการขายที่ให้ความมั่นใจ รวมถึงยังมีชุมชนผู้ใช้ GSX-R หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่แข็งแกร่งในประเทศไทยซึ่งช่วยให้ผู้ขี่สามารถแลกเปลี่ยนความรู้และคำแนะนำกันได้อย่างดี โดยสรุปแล้ว Suzuki GSX-R หนึ่งห้าศูนย์ สองศูนย์สองห้า คือรถสปอร์ตขนาดเล็กที่ออกแบบมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งในเรื่องของรูปลักษณ์ความแรงเทคโนโลยีและความสะดวกในการใช้งานจริง มันเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่ต้องการรถสปอร์ตที่ขี่สนุก ประหยัดน้ำมันมีฟีเจอร์ครบครันและราคาสมเหตุสมผลเหมาะทั้งสำหรับคนที่เริ่มต้นเข้าสู่โลกของรถสปอร์ต และคนที่ต้องการรถเล็กที่แรงและดูดีในชีวิตประจำวัน ความสามารถในการตอบสนองการขับขี่ในเมืองและบนถนนไกล ความคล่องตัวและภาพลักษณ์ที่สปอร์ตของมันทำให้ GSX-R หนึ่งห้าศูนย์ สองศูนย์สองห้า เป็นรถที่พร้อมจะมอบความประทับใจให้กับผู้ใช้งานในทุกๆด้าน และเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามสำหรับคนที่มองหารถสปอร์ตเล็กในปีนี้